ในเบื้องต้นแรกๆเลยเนี่ย ผมเองคิดว่าการรักษาแผนปัจจุบันเนี่ย สำหรับผมเนี่ยมันคงสุดทางละ ก็เลยคิดว่า อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดละก็ต้องยอมละ ผมก็เปิดตัวกับ หมอแสง นะครับ จริงๆที่ชาวบ้านเรียกหมอแสงเนี่ยแกเป็นผู้จัดการการไฟฟ้าปราจีนบุรีนะครับ ก็เป็นคนที่ทำยาสมุนไพรมาตั้งแต่บรรพบุรุษ แล้วเท่าที่ผมทราบมาเนี่ยสมุนไพรหมอแสงเนี่ยมีต้นตำรับมาจากหลวงปู่ผิววัดสง่างามที่ปราจีนบุรี ทราบมาว่าต้นตำรับเดิมเนี่ยดั้งเดิมเนี่ยมาจากทาง เขมรนะครับ หลังจากนั้นไม่นานผมขออนุญาตข้ามช็อตไปแล้วกันนะครับว่า วิถีเริ่มเปลี่ยน มีบริษัทผลิตสมุนไพรมา contact กับหมอแสง ทำ MOU กันที่จะ ผลิตสมุนไพรเพื่อตอบสนองความต้องการของประชาชนทั่วไปให้มากขึ้น แต่ปรากฏว่าพอมาผลิตแล้วส่วนหนึ่งหมอแสงก็ มี MOU กันว่าส่วนหนึ่งแบ่งเอามาแจก ผู้ป่วยทั่วไป ส่วนหนึ่งก็มีจำหน่ายให้กับผู้ป่วยที่อยู่ไกล ไม่สะดวกที่จะเดินทาง ก็สามารถสั่งซื้อ ออนไลน์ได้ หรือว่าไปสั่งซื้อที่ หน้าบ้านหมอแสงก็ได้ ในระยะนั้น ผลปรากฏว่า ประสิทธิภาพ ของยาสมุนไพรนี้ เปลี่ยนแปลงไป ไม่เหมือนเดิมรวมทั้งตัวผมเองด้วย ก็เริ่มรู้สึกว่า มันไม่ได้ผลเหมือน ปีแรกที่เราใช้ นะครับ ก็เริ่ม เกิด ความวิตกกังวลและ พยายามหาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องสมุนไพร ว่าจะมีสมุนไพร ชนิดอื่นหรืออย่างอื่นหรือที่ไหน ที่สามารถมาดูแลผู้ป่วยมะเร็งหรือดูแลตัวเองได้มากขึ้น ในปี 2561 ปลายปีก็ ตั้งแต่เริ่มมีข่าวของ แม่มดกัญชา ตั้งแต่เริ่มมีข่าวของลุงตู้ตั้งแต่เริ่มมีข่าวของสายเขียว อะไรต่อมีอะไรก็พยายามศึกษาหาข้อมูล นะครับ แล้วก็ตะเวน หาแหล่งข้อมูล หาความรู้ แต่สิ่งหนึ่งที่ผม ไม่ทิ้งเลยก็คือ ความรู้ทางด้านวิชาการ ที่เป็นวิทยาศาสตร์ ก็ได้มีโอกาส ไปพบ กับอาจารย์ธีรวัฒน์เหมจุธา พบลุงตู้ พบอาจารย์ สมยศกิติมั่นคง พบอาจารย์แพทย์หลายๆท่าน รวมทั้ง อาจารย์เดชาศิริพัฒน์ที่มูลนิธิข้าวขวัญ ที่สุพรรณบุรี แล้วก็ตระเวนหาความรู้อาจารย์ปานเทพ พัวพงพันธ์ และอีกหลายๆท่านที่ผมณตอนนี้เนี่ยผม นึกเอ่ยนามท่านไม่หมดต้องขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยแต่ว่าผมพยายามศึกษาแล้ว อีกที่หนึ่งที่ผมไปก็คือ สมาคมแพทย์แผนไทย ที่กระทรวงสาธารณสุขไปเข้ารับการฝึกอบรม ไปเรียนรู้ในเชิงวิชาการ จนกระทั่ง คุณหมอจิมนี่ คุณหมอสุภาพรมีลาภนี่อีกท่านหนึ่งที่ผมไปเรียนรู้และหาความรู้ ไปฝึกฝน การ ทำ น้ำมันกัญชาใช้เองกับอาจารย์เดชาศิริพัฒน์ ที่มูลนิธิข้าวขวัญที่สุพรรณบุรีไป งานกัญชาที่มีแต่ละที่ไม่ว่าจะเป็นของ แม่มดกัญชาไม่ว่าจะเป็นของ ที่ครั้งใหญ่ที่บุรีรัมย์ เอาแพทย์แผนปัจจุบันไปตรวจแล้วก็มีการแจกน้ำมันกัญชาอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ทำให้ได้รับความรู้และประสบการณ์ทั้งจาก แพทย์แผนปัจจุบัน รวมทั้งประสบการณ์ตรงจากตัวเอง ประสบการณ์ตรงที่เคยดูแลผู้ป่วยด้วยกัน ตอนที่ไปอยู่ปราจีนบุรีมาระยะเวลาหนึ่ง ที่ประคับประคองกันมา ปัจจุบันนี้ผู้ป่วยที่ไป เผชิญชะตากรรมกันที่ปราจีนบุรีหลายคนยังมีชีวิตอยู่ ที่ ทำตาม คำแนะนำหรือข้อเสนอแนะในการดูแลตัวเอง ไม่ทิ้งแผนปัจจุบันในการ follow up ตัวเองเช่นการตรวจเลือดการเอ็กซเรย์ปอดการ ดูแลรักษาในเบื้องต้นจากผลข้างเคียงอื่นๆนะครับเราไม่ได้ทิ้ง แล้วก็ใช้สมุนไพรควบคู่กันไปณปัจจุบันนี้เนี่ย ผมเรียนตามตรงว่า ไม่ได้ใช้สมุนไพรของหมอแสงแล้ว แต่ ได้มีโอกาสไปเรียนรู้ สมุนไพรที่มาจากตำรับเดียวกันที่หมอแสงเคยแจก คือที่วัดสง่างามปราจีนบุรี และใช้น้ำมันกัญชา นะครับควบคู่กันไปณปัจจุบันนะครับที่ใช้อยู่ทุกวันนี้ แล้วก็มีผู้ป่วยอีก จำนวนไม่น้อยที่ยัง เรียกว่าเป็นกลุ่มผู้ป่วยที่ ยังเหนียวแน่น ยังปรึกษาหารือ ยังติดต่อกันอยู่แลกเปลี่ยนประสบการณ์ความรู้กันอยู่จำนวนไม่น้อยทีเดียว ที่ยังใช้สมุนไพรของวัดสง่างาม ควบคู่กับน้ำมันกัญชาซึ่งแล้วแต่บางคนก็ได้ใช้สูตรของ แม่มดกัญชาบางคนใช้สูตรของลุงตู้บางคนใช้สูตรของอาจารย์เดชาสิริพัฒน์ผมส่วนหนึ่งผมได้ใช้สูตรของอาจารย์เล็ก ที่บุรีรัมย์ซึ่งผมก็ได้ไปพบอาจารย์เล็กมาด้วยตัวเอง แล้วก็ไปศึกษาหาความรู้หาประสบการณ์ที่บ้านอาจารย์เล็กที่บุรีรัมย์มาด้วยตัวเองแต่ปัจจุบันยังยืนยันว่า ยังใช้ กัญชาอย่างต่อเนื่อง นะครับแล้วที่สำคัญไปกว่านั้นยังให้คำแนะนำผู้ป่วยอีกจำนวนมากให้ปรับใช้แล้วก็แนะนำให้ไปหาอาจารย์เล็กที่บุรีรัมย์ ถ้ามี คนที่ป่วยเป็นมะเร็งซึ่ง ผมคงไม่สามารถยืนยันได้ว่า ควรจะใช้สูตรไหน ผมคิดว่าต้องเรียนรู้ แล้วก็ศึกษานอกจากหาความรู้จากแหล่งต่างๆแล้วเนี่ยคงต้องเรียนรู้และหาประสบการณ์ด้วยตัวเองด้วย แต่ที่สำคัญ ที่อยากจะบอกและเตือน ท่านทั้งหลายว่า อย่าละเลย การดูแลตัวเอง การใส่ใจเรื่อง การกินอยู่นอนหลับเรื่องอาหารการกิน ให้ พิถีพิถันหน่อย ผมในช่วงที่ ให้เคมีบำบัดแล้วก็ฉายแสงเนี่ย ผม ยืนยันกับท่านทั้งหลายว่า ภาชนะ ที่ใช้ไม่ว่าจะเป็นแก้วน้ำดื่มถ้วยจานจานช้อนที่ใช้ในการทานอาหารเนี่ย แยกเลยต่างหาก แล้วให้คนที่ดูแลเนี่ย ทำความสะอาดอย่างดีใช้ลวก เพราะว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่ภาวะของภูมิต้านทานของร่างกาย
ไม่มีแล้ว
แย่มากเพราะนั้นเสี่ยงต่อการติดเชื้อ อย่างมากทีเดียวเพราะนั้นสิ่งนี้ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นสิ่งสำคัญ ที่ไม่ว่าจะเป็นตัวผู้ป่วยเอง หรือว่าคนดูแล จำเป็น อย่างยิ่ง ที่จะต้องใส่ใจ ในการ ดูแลตัวเองในเรื่องของ ความพิถีพิถันในเรื่องของ ภาชนะในเรื่องของอาหารการกิน ให้ มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะครับ อีกประการหนึ่งนะครับช่วงหลังมาเนี่ยจากที่ผมได้ เดินทางพบผู้ป่วย แล้วก็ยัง ศึกษาหาความรู้ทางด้าน กัญชาอยู่เนืองๆในแต่ละที่ที่มีการ จัดการฝึกอบรม และที่มีโอกาส ได้ไปบ่อยก็คือได้มีโอกาสไปร่วมงานแล้วก็ได้ไปสร้างบุญสร้างทานบารมี ร่วมกับอาจารย์เดชาสิริพัฒน์ที่สุพรรณบุรีที่มูลนิธิข้าวขวัญเนี่ย ก็ยัง ได้ไปเห็นผู้ป่วยเนี่ยเป็นจำนวนมากที่ยังต้อง ผจญกับวิบากกรรมเหล่านี้ ซึ่ง ผู้ป่วยจำนวนไม่น้อย ต้องเรียกได้ว่า ก็ได้รับการรักษา ด้วยวิถีทางทางการแพทย์แผนปัจจุบัน จนสุดทางกันแทบทั้งนั้น แล้วก็หันมาพึ่ง สมุนไพร โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องกัญชา ซึ่งมาระยะหลังเนี่ย ตอนแรกที่กัญชาได้รับการโปรโมทแล้ว ได้รับการยกระดับ ให้พ้นจากยาเสพติด ตอนนั้นเนี่ยต้องเรียนตามตรงว่า เป็นอะไรที่ โดยส่วนตัวนะครับ และผู้ป่วยจำนวนมากที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันเนี่ย ดีใจเป็นอย่างมากว่ากัญชาถูกกฎหมายแล้วนะ ไม่ต้องหลบหลบซ่อนๆอีกต่อไปแล้ว แต่มาระยะหลังเนี่ย เริ่มใจคอไม่ดีละ เริ่มมีการพูดกันหนาหูขึ้น ว่าจะเอากัญชากลับไปเป็นยาเสพติดอีก ซึ่ง เราก็ไม่รู้ว่า อนาคตเนี่ยจะเป็นยังไง แต่ก็อยากฝาก บรรดาผู้ป่วยหรือผู้ที่ไม่ป่วยนะครับ อยากให้เปิดใจ ศึกษา คุณค่าและประโยชน์ ของกัญชาจริงๆ ว่ามันมีประโยชน์และคุณค่ามหาศาลอย่างไร ณ วันนี้ตัวผมเองเนี่ยกล้ายืนยันนะครับ กล้ายืนยันต่อหน้าอาจารย์เล็กเนี่ย ว่าที่ยังอยู่ได้จนป่านนี้เนี่ย ผมว่ากัญชามีส่วนอย่างมาก ที่ช่วยให้ผมยังมีชีวิตและใช้ชีวิตอยู่ ถึงแม้ว่าจะไม่สมบูรณ์ 100% เหมือนคนที่เขาไม่ได้ป่วยนะครับ ก็อยากจะเรียนตรงนี้ว่า อยาก ให้ ผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ย ช่วยกันผลักดัน เอาล่ะ ถึงแม้จะมีการออกกฎออกกติกาในการควบคุมการใช้ แต่ขอได้โปรดเถอะครับ ให้โอกาสคนป่วย ที่หมดทางรักษา ที่ เข้ารับการรักษาแผนปัจจุบันจนสุดทางแล้ว ไม่มีทางเลือกแล้ว ให้มีโอกาสได้ใช้สมุนไพร ไม่ใช่แต่เฉพาะกัญชาครับ สมุนไพรตัวอื่นๆ ที่ผมมีโอกาสได้เรียนรู้และได้ศึกษาเนี่ย ยังมีอีกมากมายหลายชนิด ที่คิดว่าน่าจะมีคุณประโยชน์กับผู้ป่วยมะเร็งอีกจำนวนมาก อีกผมเชื่อว่า ไม่ใช่หลักหมื่น เชื่อว่าไม่ใช่หลักแสน ผมเชื่อว่ายังมีผู้ป่วยมะเร็ง นับล้านคน ที่อยู่ในบ้านนี้เมืองนี้ ที่ยังต้องการความช่วยเหลือ และที่สำคัญก็คือต้องการความชัดเจน ในเรื่องขององค์ความรู้ ในเรื่องของประสบการณ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งประสบการณ์ตรง ของผู้ป่วย ที่ยังมีชีวิตอยู่ เรียกว่าตัวเป็นๆที่ยังใช้สมุนไพรในการดูแลตัวเองจนถึงทุกวันนี้ครับ ผมเองยังอนุโมทนากับสิ่งที่ เป็นบุญ เป็นทานบารมีของผู้ที่เกี่ยวข้อง ที่พยายามผลักดันให้สมุนไพรไทย ไม่ใช่แต่เฉพาะกัญชานะครับ ได้ดำรงคงอยู่กับเมืองไทย ให้ช่วยคนไทยถึงแม้ว่าจะไม่ได้ช่วยทางตรง ก็สามารถช่วยทางอ้อมให้คุณภาพชีวิต ให้ ผลกระทบที่เกิดขึ้น หรือว่าผลข้างเคียงที่เกิดขึ้น จากการรักษา ของแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ย ไม่ว่าจะจากเคมีบำบัดไม่ว่าจะจากการฉายแสง หรือผลกระทบจากยาแผนปัจจุบันอีกหลายๆชนิดซึ่งตามมา ในอนาคต ผมยังไม่รู้ว่าตอนนี้เริ่มมีการพูดและมีการศึกษากันหนาหูชัดเจนขึ้น ว่าผลกระทบของคนไทย ที่จะได้รับผลกระทบต่อไปในอนาคตก็คือเรื่องของวัคซีนโควิด ซึ่ง ผมเองเนี่ย ต้องเรียนตามตรงว่า ได้รับผลกระทบจากวัคซีนโควิดด้วยเพราะตัวเองป่วยเป็นโควิดด้วยเหมือนกัน แล้วก็เป็นกันทั้งบ้านตอนนี้ผลกระทบที่ตามมาก็คือลองโควิดที่เกิดขึ้น แต่วันนี้เนี่ยได้มีโอกาสได้มานั่งพูดคุยเนี่ยผมถือว่า ผมขอใช้โอกาสนี้ สร้าง ทานบารมี ร่วมกับอาจารย์เล็ก เพื่อส่งต่อ ประสบการณ์ การเรียนรู้ ในสิ่งที่ หลายคนยังคิดไม่ถึง หลายคนยังคิดว่า สมุนไพรไร้สาระ หลายคนที่คิดว่า สมุนไพร มีประโยชน์ไม่จริงผมยืนยันตรงนี้นะครับ สมุนไพรไม่ว่าจะเป็นกัญชาหรือสมุนไพรตัวอื่นๆที่สูตรโบราณเนี่ย ผมมั่นใจว่ามีคุณมากกว่ามีโทษถ้าเราใช้ อย่างมีองค์ความรู้และประสบการณ์ที่ถูกต้องเหมาะสมเพราะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยผมเชื่อว่า จะเป็นการสร้างกุศลและทานบารมีอย่างยิ่งให้กับผู้ป่วยอีกนับล้านล้านคน โดยเฉพาะอย่างยิ่งอยากให้กระทรวงสาธารณสุขเนี่ย ให้ความสำคัญ และเปิดโอกาสให้ผู้ป่วยอีกนับแสนนับล้านคน ที่ขาดโอกาส หรือว่า ไม่สามารถเข้าถึงสมุนไพรได้รับการเรียนรู้อย่างจริงจัง ในเชิงวิชาการ และประสบการณ์ในการใช้สมุนไพรอย่างถูกต้องเหมาะสมในอนาคตต่อไปครับ
ผมขออนุญาตนะครับขอแทรกถามนิดนึงว่า
ครับ ได้
ระหว่างช่วงปี 2561 นะครับระหว่างช่วงที่อาจารย์ทำการรักษานะครับ จนสุดทางแล้วนะครับแล้วก็ต้องใช้ชีวิตอยู่แบบ เกือบครึ่งปีที่เป็นอย่างนั้นนะครับอาจารย์ใช้แรงบันดาลใจตัวไหนที่ขับเคลื่อนว่า จะต้องสู้และจะต้องเดินต่อไป ซึ่งผมคิดว่าถ้าเป็นคนหลายๆคนตรงนั้นคือแบบท้อแล้วมันสุดแล้วกับสิ่งที่แบบเฮ้ยจะไม่อยากจะอยู่แล้วอาจารย์ใช้ชีวิตอยู่กับมันยังไงได้ในช่วงระหว่างนั้นอาจารย์คิดอย่างไรครับ
อ๋อถ้าเป็นเนี้ยคือหนึ่งที่เป็นแรงบันดาลใจ
ครับ
สิ่งแรกเลยคือผมเนี่ย เป็นศิษย์เก่าศิริราช
ครับ
ศิษย์เก่ามหิดลแล้วมีองค์ความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์การแพทย์
ครับ
มีองค์ความรู้ทางด้านโรคติดเชื้อมีองค์ความรู้ทางด้าน
ครับ
การเฝ้าระวังป้องกันควบคุมโรคมาก่อนพอรับราชการในกรมควบคุมโรค
ครับ
เรียนปริญญาโทมา สองสาขาวิชา
ครับ
สองมหาวิทยาลัย
ครับ
ต้องเรียนตามตรงว่า ผม เวลาเหลือน้อยลง ในการที่จะเอาความรู้ที่ครูบาอาจารย์ ถ่ายทอดมาจากสถาบันอย่างที่ผมได้เอ่ยนามแล้วเช่นมหิดล
ครับ
ศิริราชหรือแม้กระทั่งคณะเภสัชศาสตร์ศิลปากรเนี่ย ผมเสียดายความรู้ที่มันอยู่ในตัวผม ผมเลือกที่จะใช้ความรู้ที่ผมมีอยู่เนี่ย ถ่ายทอดให้กับผู้ป่วยด้วยกัน ในการดูแลตัวเองตอนช่วงระหว่างที่ไปรับสมุนไพรหมอแสง ซึ่ง ได้ประโยชน์เยอะมาก
ครับ
นั่นเป็นการสร้างทานบารมีและ อีกแรงบันดาลใจหนึ่ง ก็คือบรรดาผู้ป่วยมะเร็งทั้งหลายนั่นแหละ ที่ไปผจญวิบากกรรมไปรอคิวยาหมอแสงกัน หลายหมื่นหลายพันหลายหมื่นคนในห้วงเวลาเดียวกัน ทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าชีวิตเรายังมีคุณค่านะถ้าเรายังอยู่ต่อ
อืม
และสามารถ
ชีวิตเรา
ช่วยเหลือผู้อื่น ถึงแม้ว่ามันจะต้องจบลง แต่ สิ่งที่เราได้มีโอกาสให้กำลังใจ บรรดาผู้ป่วยสามารถให้เขาได้มีเวลาได้มีโอกาส ยืด เวลาในการที่จะอยู่กับครอบครัวอยู่กับคนที่เขารักได้ยาวนานขึ้น ไม่ว่าจะเป็นวันเป็นเดือนหรือเป็นปี ซึ่งตัวผมเอง ขอเรียนตามตรงว่า คนที่มาเยี่ยมที่บ้าน ในระหว่าง ที่รับการรักษาด้วยแผนปัจจุบันเนี่ย ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เตรียมมางานศพอาจารย์ได้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นผู้บังคับบัญชาผม ไม่ว่าจะเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาผมเพื่อนร่วมงานผม พูดแบบบ้านๆเลยนะ เตรียมมางานศพได้แล้ว อันนี้ต้องเรียนตามตรง แต่สภาพผมตอนที่ผมหลังจากที่ได้รับแรงบันดาลใจจากพื้นฐานความรู้ที่ตัวเองมีอยู่ ได้รับแรงบันดาลใจจากบรรดาผู้ป่วยหลายพันหลายหมื่นคนที่ไปพบปะเจอที่บ้านหมอแสงปราจีนบุรี มันส่งผล ให้ผมเนี่ยมีความรู้สึก ไม่ท้อกับ โรคที่เป็น คือตายก็ไม่ว่าแต่ขอใช้เวลาที่เหลืออยู่ สร้างคุณค่าสร้างประโยชน์ สร้างทานบารมี ให้เกิดขึ้นก่อนตาย แต่ท่านทั้งหลายครับ ผมก็ไม่รู้ ว่า ด้วยบุพกรรม หรือไม่ว่าจะเป็นกุศลหรือทานบารมีใดก็ตาม ที่ได้ตั้งจิตตั้งใจเนี่ย ส่งผลให้ผมยังมีโอกาสได้มานั่งพูดคุยกับอาจารย์เล็กในวันนี้ และ ขอยืนยันว่า จะใช้ ระยะเวลาเท่าที่เหลืออยู่ ในชีวิตหลังเกษียณอายุราชการเนี่ย ทำคุณประโยชน์ เท่าที่สามารถจะทำได้ให้กับผู้ป่วยมะเร็ง พร้อมที่จะให้คำปรึกษา ให้คำแนะนำหรือข้อเสนอแนะเป็นกำลังใจให้กับผู้ป่วยอีก จำนวนหลายพันหลายหมื่นหรือหลายแสนหรือแม้แต่กระทั่งหลายล้านคน ที่กำลังหาหนทางหรือหาประสบการณ์ในการรักษาตัวเองนอกจากการดูแลตัวเองจากการแพทย์แผนปัจจุบันแล้ว การดูแลตัวเองจาก ใจตัวเองการดูแลตัวเองจาก คนรอบข้างจากคนที่รักให้เขาเข้าใจให้เขา เห็นใจ ให้เขาเชื่อมั่น ว่ายังมีทางเลือกและทำให้เราอยู่อย่างมีคุณภาพชีวิต ที่ดีกว่า กับการที่ เลือกรักษาแต่แผนปัจจุบันเพียงอย่างเดียว ขอยืนยันนะครับ
ครับ
ว่าสมุนไพรเป็นทางเลือกหนึ่ง ของการดูแลตนเองในเรื่องของผู้ป่วยมะเร็ง
ครับ
ไม่ยกเว้นเฉพาะกัญชาเท่านั้น
ครับ
คิดว่าในรายละเอียดที่ผมให้เนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ป่วยมะเร็งบ้างไม่มากก็น้อย และเชื่อว่าน่าจะเป็น ขวัญกำลังใจและแรงบันดาลใจให้กับผู้ป่วยอีก จำนวนมากมายที่กำลังท้อแท้ที่กำลังหมดหวังรวมทั้งญาติผู้ป่วยที่ทำหน้าที่ดูแลผู้ป่วยเนี่ยผมอยากจะขอร้องวิงวอนท่าน ว่าขอได้โปรด เข้าใจผู้ป่วย และคอยให้กำลังใจ อย่าหมดแรงครับ อย่าหมดหวังครับ ผมเจอผู้ป่วยจำนวนไม่น้อย ที่แพทย์แผนปัจจุบัน เรียกพบญาติ แม้แต่กระทั่งผู้ป่วยบางรายที่บอกว่ายอมรับได้เนี่ย แจ้งแล้วครับว่า อยู่ได้ไม่เกิน3 เดือนอยู่ได้ไม่เกิน6 เดือน แต่หลังจากที่ เปลี่ยนวิถีมาดูแลตัวเองด้วยสมุนไพร ไม่ว่าจะเป็นสมุนไพรชนิดไหนก็ตามรวมทั้งกัญชาเนี่ย รวมทั้งปฏิบัติตัวอย่างถูกต้องเหมาะสมเนี่ย ทำให้ผู้ป่วยจำนวนไม่น้อยเลยทุกวันนี้ที่ยังมีชีวิตอยู่และอยู่ในกลุ่มของผมเนี่ยที่ดูแลกันอยู่เนี่ย ยังมีชีวิตอยู่ณทุกวันนี้ครับ
ครับ สำหรับวันนี้ก็คือว่าเป็นสุดยอดนะครับถือว่าอาจารย์ได้ถ่ายทอดเป็นวิทยาทานให้กับคนทั้งประเทศนะครับที่อีกหลายคนไม่รู้ทางเราก็คือได้ขอบคุณนะครับถือว่าไปขอบคุณจากใจเลยว่าเป็นจากหนึ่งเสียงหนึ่งท่านที่ท่านเป็นตัวเป็นๆนะอยู่ตรงนี้เลย การผ่านมาแล้วการเดินทางเส้นทางจากสุดเส้นทางเลยนะครับท่านมีแรงบันดาลใจในการขับเคลื่อนว่าตัวเราเองยังมีคุณค่าอยู่ณปัจจุบันนะครับจะทำจนถึงลมหายใจสุดท้ายเพื่อประโยชน์แก่กับคนทั้งประเทศนะครับอย่าเพิ่งท้อนะครับสำหรับวันนี้พวกเราก็ขอขอบคุณอาจารย์มากครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับผม